เฮ้ย
<laughs>
มันเข้ามาเลยมาอยู่กับจิ้งหรีด มันจะเข้ามากันมันจะเข้า
โอ้ยอย่าเขย่าอย่าเขย่าอย่างนั้นสิ
มันตาย
เดี๋ยวมันหนี
เดี๋ยวมันกลัวนะ
มันคืออะไรมันคืออะไรดูสิ โอ
จิ้งหรีด
้
เนี่ย น่าจังมีจิ้งหรีดนะคะ
นั่งลงค่ะนั่งลง
แล้วน่าจังไม่มีอยู่อ่ะน่าจังก็มีจิ้งน่ากลัวมากเลยครับตอนเมื่อกี้ผมจับนั่งกระโดดเลย
นั่งลง นั่งลง
น่าจัง
จิ้งหรีดมันก็กัดเป็นเหมือนกันนะ
ลอง เออน่ากลัวมากเลยนะครับขาก็กองขาดูขามันสิ
จะลองเอาไม้จิ้มมันดู
ตัวนี้ตายได้ยัง
ยัง
ตัวนี้ตายได้ยังยังตัวนี้ตายได้ยัง ยัง ตายได้ยัง
เอามือแหย่มันดูสิ
เว้ ย
<laughs>
ยัง ตัวเนี้ยเข้ามามันจะหนูกลัวเข้ามานาฬิกาของแม่จัง
เหรอ โอ้ เราจะทำอะไรกิน
เพราะตัวนี้มันยังมันตายหรือยังอันนี้มันตายหรือยัง
หืม
ตายแล้ว
มันสลบ
มันแกล้ง
เย็นนี้เราจะทำอะไรกินกัน
มันแกล้งจิ้งหรีดเผา
เดี๋ยวคั่วดีกว่า เดี๋ยวอย่าไปอันนี้สิ เดี๋ยวมันจะเละ
พวกอันนี้มันตายแล้วตายแล้ว
น้องตังจับดูสิเอามือแย่ๆมันดู
จับตัวนี้ ลองดูสิ
<laughs>
น่ากลัวตกใจ
อะไรอ่ะ
ตกใจเฉยๆกลัวว่ามันขยับ
จะ เอาอันนี้เข้าไปเลย
ต้องเช็คคอยเช็คให้ดีด้วยนะครับเอาไม้เขี่ยมันดูว่ามันตายยัง
หนูจะเอาอันนี้เข้าไป
เดี๋ยวพ่อจะจัดการมันแล้วอ่ะ เดี๋ยวพ่อจะเอาเครื่องในมันออก เอาขี้มันออก
พ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเล่นกับมันก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ เร็วเดี๋ยวมันจะมืดก่อนเนี่ยมันจะค่ำแล้ว
ต้องเล่นกับมันก่อนฮัลโหล
หนูก็เล่นกับมัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้
พ่อดู
อ้าวบ๊ายบายไหนยกขึ้นดูสิ โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
จะจริงอ่ะ
ไหน
จะทำแหละมันแหละ
นี่ ตัวใหญ่มากเลย
ดูท้องมันละค่ะ
<laughs> จะไปไหนล่ะ
กลัวมัน ดูท้องมันค่ะ
อ่ะน้องตังอ่ะ
มันไม่กล้า
กลัวทำไม
พ่อเอาใส่ไปเลย
<laughs>
ออกไปจากตรงนี้ซะ พวกแกไม่มีสิทธิ์ออกไป
อ่ะ พอแล้ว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 
ประตู
บ๊ายบาย
เอาใส่อันนี้
อ่ะ ไม่พอแล้วค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะเดี๋ยวพ่อจะจัดการมันแล้วบ๊ายบาย